รอบรู้สู้โลกวันนี้มาต่ออีกตอนหนึ่งของเรื่อง จะทำไงให้นอนหลับสนิท ครับมีคำถามมากมายนะครับ การนอนไม่หลับนี่เป็นปัญหาใหญ่ของคนไทยโดยเฉพาะ คนที่เป็นวัยสูงอายุนะครับสิ่งที่จะทำให้นอนได้ง่ายเราต้องใช้ทั้งอาหารและสมุนไพรอาหารในตอนเย็นเนี่ยอยากจะแนะนำให้เบาๆไม่มีไขมันสูงโดยเฉพาะในอาหารมื้อเย็นนี่ไม่ควรกินเนื้อสัตว์ใหญ่พวกสัตว์สี่เท้าทั้งหลายสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเราไม่ใช้อยากจะแนะนำให้เป็นปลานะถ้าเป็นโปรตีนนะเพราะในปลานี่จะมีโอเมก้า3อยู่แล้วมีวิตามินดีอยู่สูงมากตัววิตามินดีในปลานี่มันจะไปรวมกับแมกนีเซียมกับทริปโตแฟนโปรตีนเนี่ยที่อยู่ในปลาด้วยเนี่ยสร้างสารเมลาโทนินยานอนหลับแล้วยังมีสารสร้างสุขอีกหลายตัวมากที่ทำให้ลดการอักเสบไม่ว่าจะเป็น EPA DHA ซึ่งต้านมะเร็งด้วยนั้นแนะนำนะอาหารมื้อเย็นถ้าจะกินโปรตีนให้เป็นปลาถ้าเป็นเนื้อสัตว์อื่นขอให้เป็นสัตว์ปีกโดยเฉพาะไก่เอาอกไก่นะครับเพราะว่ามันต่ำมาก เนื้ออกไก่นี่เป็นอาหารเย็นที่มีโปรตีนสูงกินแล้วก็เกิดย่อยง่ายผ่อนคลายกลุ่มต่อไปคือพวกนมไม่แนะนำให้ดื่มนมโคนะน่าจะดื่มนมพวกถั่วเหลืองหรืออัลมอนด์ในถั่วอัลมอนด์นี่มีสารผ่อนคลายอยู่สูงมากซิงค์แมกนีเซียมอันนี้ก็ช่วยทำให้นอนหลับกลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มผลไม้ทั้งหมดเลยตัวพระเอกเราคือกล้วยน้ำว้าซึ่งมีวิตามินซีสารแมกนีเซียมแล้วก็ทริปโตแฟนทำให้เกิดการนอนหลับถ้าบางวันเบื่อ ก็ไปกินเสาวรสหรือกีวีก็ได้คือมีแคโรทีนอยด์อันนี้จะทำให้เกิดความผ่อนคลายและนอนหลับกลุ่มต่อไปคือกลุ่มที่มีแอนโทไซยานินอยู่อันนี้ก็ลดคลายความตึงเครียดนะ ก็จะมีอยู่ในพวกมัลเบอรี่หรือว่าลูกหม่อนหรือว่าเชอร์รี่ถ้าเป็นน้ำก็น้ำดอกอัญชันอันนี้แอนโทไซยานินสูงกินแล้วสร้างเมลาโทนินได้ง่ายขึ้นตอนเย็นเนี่ยถ้ายังคิดว่าวันไหนเรากินเนื้อสัตว์ไม่พอไม่ครบจำนวนที่เรากินค่อยเติมเต็มด้วยถั่ว ย่อยง่ายอยู่ท้องทำให้นอนหลับสบายโดยเฉพาะถั่วอัลมอนด์ถั่ววอลนัทถั่วพิสตาชิโอถั่วเปลือกแข็งทั้งหลายเอางี้แล้วกันสุดท้ายคือพวกชาถ้าเรากินชาตอนเย็นเนี่ย ห้ามกินชาจากต้นชาเนี่ย น่าจะเป็นชาพวกคล้ายๆเก๊กฮวยเขาเรียกว่าคาโมไมล์พวกนี้จะมีสารผ่อนคลายสูงแต่เก๊กฮวยก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะครับถ้ามาดูบ้านเรายังมีกลุ่มสมุนไพรกลุ่มใหญ่เลยที่ทำให้ร่างกายเราผ่อนคลายคือมะกรูดมะนาวหรือขี้เหล็กสะเดามะละพวกนี้ขม แล้วสุดท้ายคือมะเฟืองซึ่งมีวิตามินซีอยู่สูงมากแล้วก็มีพวกสารที่ผ่อนคลายนะสร้างเมลาโทนินอาหารก่อนนอนนะโดยสรุปเราไม่ควรกินอาหารเย็น ที่เป็นเนื้อสัตว์ ใหญ่ๆไขมันจากสัตว์เนยชีสไม่เอาหมดนะแต่มากินปลาไก่นมถั่วทั้งหลายอัลมอนด์กินกล้วยน้ำว้าเสาวรสกีวีกลุ่มเชอร์รี่มัลเบอรี่แล้วก็ดอกอัญชันแล้วก็กินชาเก๊กฮวยแล้วสุดท้ายที่8คือสมุนไพรทั้งหลายไม่ว่าเป็นมะนาวมะกรูดขี้เหล็กมะระสะเดาและมะเฟืองเหล่านี้เนี่ยจะเป็นสมุนไพรที่ผ่อนคลายทำให้เราหลับสนิทนะฮะ ก็สู้ๆนะครับหลับให้ดีหลับให้สนิท แล้วชีวิตจะดีขึ้นครับขอให้โชคดีสวัสดีครับ
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป